สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่หูสู่คนครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ผู้สุคนค่ะ
พบกับบ่าวเดสาวก้อยนะครับ อีสานคนไกลบ้านครับพี่น้อง มื้อนี้เฒ่าแก่คือจังได๋บุนะครับ ซื้อไก่มาให้นะครับ ไก่
ยังเยิ่มพี่น้อง
ไก่อิหยังบุนี่ แล้วก็ ไอ้โค้กนะครับ ขวดหนึ่งพี่น้องครับ เฮามาเบิ่งกันว่ามันเป็นจั่งใดเนาะครับข้างใน
นี่จะเป็นหัวบูดองนะคะ หัวไชเท้าดองเนาะค่ะ
มันเป็นไก่ใส่น้ำจิ้มครับพี่น้องครับ
ยังเยิ่มเขาเอิ่น
หยังเยิ้มเนาะครับ
ยังเยิ่ม
เกาหลีเขาเอิ้นหยังเยิ้มพี่น้อง เป็นลักษณะนี้นะครับ
อย่าเข้าไปใกล้ๆเลย
น่ากินมากครับผม
มาค่ะพี่น้องค่ะ
สุดยอดเลย
วันนี้เท่าแก่
โอ้โห
เลี้ยงตามเคยค่ะพี่น้องเอ้ย
เส้นเคยครับพี่น้อง
นี่ก็จะเป็นหัวบูดองนะคะ
หัวปูดอง หัวปูดองไปไปเทน้ำมันออกก็ได้
กินแก่เลี่ยน
นี่บูดองครับ บูดอง บูดองนะครับ
อ่ะ ตะเกียบ
<laughs>
อุปกรณ์นะคะ
หกนะครับ ไม่เป็นไรนะครับผม
กินด้วยกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเลย
นะพี่น้อง หกกินไลฟ์บ่ได้ เดี๋ยวสินอนบ่หลับ
อืม
อืม ลองชิมดู
อร่อย
หลายหลับบาทนะ ไม่มีกระดูกนะครับ มีป่ะ
ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยบาททอง
ประมาณหมื่นห้าเนาะ
อืม
หมื่นห้าถึงสองหมื่น เพราะว่าเป็นโตมันมันมันเท่าไหร่
ดำๆพี่น้องเลย หมื่นเอ็ด ตัวน้อยเด้อ
มาพี่น้อง ไก่เกาหลี อืม
อืม
กินได้บ่ ว่าใส่เท่าดอง
ไวไฟถูกแบบ แซ่บพี่น้อง
แบบดู
อืม
บ่มีกระดูก แซ่บแฮง
อันนี้จะเป็นแนวแกเลี่ยนค่ะ อืม
บ่เคยกินจักเทื่อ ไก่เนี่ยเคยกินแต่เป็นแบบ คนละแบบนะ
อืม
คนละยี่ห้อ เป็นกล่อง กล่องสูงๆครับผม
คล้ายๆกันเลยอ่ะ
คล้ายๆกัน แต่ว่าตอนนั้นสิมีกระดูกผสมมานำ
อืม
ตอนนี้มีแต่เนื้อล้วนเลย
อืมแซ่บแฮง
โดนกินเทื่อเนาะ
อืม กินดูบ่ได้พี่น้อง มันเลี่ยนเนาะ มันเพราะว่ามันบ่ได้รสเผ็ดคือบ้านเฮาน้ำจิ้มบ้านเขา
แม่น
อารมณ์เลยเนาะคุณพ่อ
เริ่มปวง
อารมณ์ป่วงพี่น้อง
กินง่าย
มันไม่มีกระดูกเนาะ
<laughs> กินเบิดบ่ หืม
ข้าวโพดพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเลยอิ่ม
กินเบิดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
ฟินมากๆ
อิ่มแฮง ลมไหนบุ
ลมพวงเฒ่าแก่ อยู่กับเฒ่าแก่เกาหลีเนี่ยต้อง
ตาม
ตามอารมณ์ให้ทันพี่น้อง อืม
สิบ่ได้กินข้าวดอกมื้อแลง
ชิมเนาะ พอเห็นเพิ่นกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บเลยพี่น้องเวลาเฮ็ดคลิปกินนะคะ เวลาของมากินคือกินคือเต่าเนี่ยค่ะ แงบแงบแงบบ้าเดเขาเจอ สอนความตะแกวนเนาะ แล้วก็สิกลืนได้สิสิยำได้พี่น้อง เวลาพักเบรกพักท่านกินข้าวเที่ยงเนี่ยโอ้ย บ่ทันได้อิ่มเงินเวลาก่อน
<laughs> กินว่ามันเตา
อืม
ตอนใหญ่เด้อพี่น้อง หลายตอนครับ
เอาไว้กินพรุ่งนี้
อืม
อืม
จังได๋ก็บ่หมด <laughs>
เอาละพี่น้อง
ดองพอจังหน่อย
อืม อืม พอแล้ว เห่านั่นแหละเห่าเล่า ที่เห่า เดี๋ยวลองเอาพันธุ์สตรอเบอรี่ไปบ้าน
บ้านเราอยู่แถวนี้แหละ
อืม
มีตู้เย็นมีหยัง
อืมคือบ้านเดียวเนาะเออเลย
โอ้สุดยอดแห่งพี่น้องเลยมีหอดเยี่ยม <laughs> เยี่ยมไม่ถึง <laughs> เอาอีกคำหนึ่ง ก่อนลาพี่ลาน้องไป อืม แซ่บอยู่ แต่ว่าอิ่มแห้งพี่น้อง เหลือบ่หลาย
อืม ยิ้มเลยพี่น้องเลย เอาไป
ไปกินมื้อ
พอละพอละ
พอดีอาบน้ำนอนเลย
หิวเขาไม่กินไหมเขาไม่ได้กินข้าว
แช่ตู้เย็นไว้พี่น้อง
อืม
อืม ยอดเลย คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับในช่องสารคนไกลบ้านนะครับผม
บ๊ายบา ย
บ่าวเดสาวก้อยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
อย่าลืม อย่า อย่า
เฮ้ย
อย่า อย่ากดข้ามโฆษณานะคะ บ๊ายบาย